ก็สวัสดีครับขาดงชาแนลครับวันนี้ชิวๆฮะ พอดีวันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ครับก็ มาเปลี่ยนน้ำปลาดุกในบ่อกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นบ่อไหนอะไรยังไงนะฮะวันนี้อาจจะไร้สาระนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับ ครับก็โอเคนี่คือ2บ่อที่เคย ถ่ายในครั้งก่อนนะครับ นะอันนี้ก็มันเบอรี่กินจะหมดแล้วมันเบอรี่พันธุ์ออสเตรเลียนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู บ่อปลาดุกกันข้างบ้านตัวที่ผมบอกว่า หนึ่งงานบริหารอย่างไรนะครับเห็นไหม นี่เลี้ยงกินข้างบ้านนะฮะ เนี่ยนี่ปลาในบ่อนะฮะนี่ปลาในบ่อ เห็นไหม มีแต่ตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับ ว้าว กินทั้งปีครับ บ่อนี้ปล่อย200ตัว กินทั้งปียังไม่หมดเลยตอนนี้ก็ วันนี้มีเวลาว่างๆครับวันนี้มีเวลาว่างๆก็เลย มา ถ่ายน้ำให้กับเขาหน่อยนะ เป็นเดือนแล้วนะครับ ดูเนี่ยดูปลา ก็นี่เลี้ยงในบ่อนะครับนี่เลี้ยงในบ่อนะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวใหญ่ๆกันนะ อาจจะไร้สาระนิดนึงนะครับคลิปนี้นะเห็นไหม เยอะมากครับ ทุกท่านอาจจะสงสัยว่า หรือว่า FC ของเราอาจจะสงสัยว่า บ่อนี้ เป็นบ่อใหญ่ขนาดไหนนะครับก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนี่มัน เมตร20นะครับเมตร20นะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้นะครับ ก็ผมซื้อมาไว้2บ่อนะครับ ก็ตัวนี้เป็นบ่ออนุบาลตัวนี้ยังเล็กอยู่ครับตัวนี้ยังเล็กอยู่นะตัวนี้ยังเล็กอยู่นะ ตัวนี้ยังเล็กอยู่นะครับก็ใส่น้ำนิดเดียวนะครับ200ตัวเหมือนกันนะครับ200ตัวเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้มันใหญ่แล้ว ตัวเบ้อเร่อเลยนี่กินทั้งปีนะครับไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยเห็นไหม ใหญ่มากเลยดูดิ สังเกตฮะเห็นไหม ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่ผมไม่ได้เน้นหัวอาหารเน้นอะไรมากมายนะก็แค่มีข้าวก็โยนให้มันกินบ้าง นะข้าวสุกที่เราเหลือใช้นะครับ ดูเยอะมากเลยดูดินะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเห็นไหม นะเห็นไหม ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยเห็นไหม ตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหม นะครับดังนั้นก็อยากให้ FC แหละ ทำไว้นะครับ เพื่อกินในครอบครัวเราเนาะ นะครับ
Okay. Yeah.
โอเค เดี๋ยวมาให้อาหารไอตัวบ่อเล็กกันหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหม เนี่ย เลี้ยงง่ายจะตายครับเลี้ยงข้างบ้าน บ่อใหญ่ๆเนี่ยโอ้โห ถ้าเราไปปล่อยในสระกว่าจะได้กินนะครับ ต้องเอาแหไปหว่าน ต้องเอาดางไปลากอะไรต่างๆนานาสารพัดอย่างนะครับ ตัวนี้ง่ายสำหรับแม่บ้านและง่ายสำหรับเราด้วยนะครับ เวลาจะแกล้มเหล้า ก็ง่ายชิบหายเลย ว่าไหม ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ย ก็ทำก๊อกน้ำประปามาไว้ในลักษณะนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะ เห็นไหม น้ำที่ปล่อยนะครับน้ำที่ปล่อยออก ก็ไปเป็นปุ๋ยหลังบ้านเห็นไหม ก็ไปเป็นปุ๋ยหลังบ้านนะครับ เห็นไหม ต้นมะกรูดต้นฝรั่ง เชอรี่ เนี่ยเห็นไหม น้ำก็ไหลมาด้านหลังนะครับเห็นไหม ร่องรอยของน้ำไหลมาด้านหลังนะครับ เห็นไหม นี่คือหลังบ้านทั้งหมดนะฮะประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นน้ำที่ให้ เปลี่ยนน้ำออกของปลาดุกก็เป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะครับ ปล่อยออกเสร็จแล้วก็ มาปิดจุกน้ำกัน ก็ปิดเบาๆไว้ประมาณนี้ก็พอนะ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ สบายๆชิวๆเลยนะครับ นะเห็นไหม โตมากเลยแล้วปลาเยอะด้วยนะครับ กินทั้งปี ผมนี่แกล้มเหล้าประจำเลยกับเพื่อนๆ <laughs> เมียด่าประจำเลย <laughs> ก็ช่างเขา <laughs> ด่าวันใหม่ก็เหมือนเดิมแหละเมียเราใช่ไหมฮะ นี่ก็บ่อเล็ก นะ อนุบาล200ตัวนะครับใช้ผักตบชวา วางลงในบ่อหน่อยนะครับ ก็สบายๆฮะ บ่อนั้นโตแล้วก็ อนุบาลบ่อเล็กไว้พอกินบ่อตัวนั้นหมดก็มาต่อบ่อตัวนี้ก็สลับไปสลับมาครับ ก็2บ่อแค่นี้กินทั้งปีครับครอบครัวของเรา สบายๆฮะ แกล้มเหล้าทั้งปี ไม่จบเรื่องเล่าเลยกู โอเคอยู่กันเห็นไหมฮะ ต้นเล็กๆหลังบ้าน ก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ได้น้ำปุ๋ยจากที่เรา ปล่อยน้ำ มาจากหนองปลาด้านบนนะครับโอเค ครับเห็นไหม ตัวนี้จากคลิปก่อนนี่นะฮะ มาถ่ายวันนี้ก็ยังดกอยู่ กินแล้วกินอีกครับดูดิ จนได้นั่งถ่ายเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมโคนต้นอยู่แบบเนี้ยขึ้นมาเนี่ยนะ นี่ผลจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ตัวที่เป็น ปล่อยน้ำปลาลงมานะครับจากหลังบ้านครับก็ไหลมาเนี่ยแล้วก็ ปล่อยล่องมาประมาณนี้นะครับ นี่ก็พระเอกของเราเห็นไหม ผมก็ขยายพันธุ์ไว้ใช้เรื่อยๆนะครับ โคตรคุ้มเลยเห็นไหม นะ โอเคเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ นะ ก็ได้ไงน้องปลาใช่ไหมครับที่ผมไอ้นี่ไว้ เนี่ย มะละกอฮอลแลนด์ก็กินทั้งปี นะครับ เนี่ยนะมะละกอฮอลแลนด์ เห็นไหม กินทั้งปีครับ โคตรคุ้มเลย ทำไว้ที่บ้านเรานะครับทำไว้ที่บ้านเรา อาจจะนอกเรื่องหน่อยวันนี้นะครับอาจจะนอกเรื่องหน่อยนะครับก็เพื่อเป็นแรง บันดาลใจให้กับ FC หลายๆท่านนะครับ นะมีที่ดินแคบๆเราก็ทำได้ครับเราก็ทำได้โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ แก้วมังกรก็กำลังงามเนี่ยเห็นไหม ก็ปลูกยังไม่ถึงปีเลยเห็นไหม เนี่ยตรงล้างถ้วยแล้วก็ขยับมาเนี่ยก็ปลูกสบายๆข้างบ้านเรา นะครับโอเค ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆอาจจะไร้สาระหน่อยนะครับก็ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ FC หลายๆท่านนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับ FC ที่ติดตาม รับชมจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วบ๊ายบายครับ